สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพา ชมงัวเนาะ <laughs> เนี่ย เหลือเท่านี้ล่ะงัวเหลือห้าตัวเนาะ อืม บ่เหลือหลาย หลายบ่ไหวเลี้ยงบ่ไหวนะ นี่คืองัวของ แทนคุณว่านไทยของยายแก้วขายแล้ว <laughs> ยายแก้วเลี้ยงบ่ไหว นะ ไปพาไปชมเบิ่ง อันนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ เพิ่นเอาออกแล้ว เบิ่งต้นกระดุมทอง กระดุมทองเหลือหนึ่งต้นเนาะ ว่านดอกไม้ก็บ่เกิด ว่ามันเกิดก็บ่แม่นเป็นหญ้า ก็เลยบ่อยากอันนั่นบ่อยากปลูกแหละดอกไม้ก็ได้ มันบ่ออก เนี่ย เห็นบ่กระดุมทองต้นกระดุมทอง อืมกระดุมทอง คือเป็นต้นที่กระดุมทอง ได้ต้นเดียว อันนี้บักพริกแต่พุ่นละ พริกใส่กระถางเนาะปลูกใส่กระถางแต่ข้าว ข้าวฝนพุ่น ก็พอได้กินอยู่ พอได้อยากได้กินอยู่ แต่ซุ่มผุนบ่ได้ไปดูแลมัน มันตายเบิดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปอัน ใส่ใจเนาะ ยายแก้วก็ บ่ได้อยู่นำเพิ่นแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ด เลยบ่ได้เฮ็ดดอกไม้ก็บ่ได้ใส่ใจนี่ก็ยังยังดอกอยู่ ยังงามอยู่นะ บ่มีเวลา บ่ได้มาใส่ใจเพราะว่า มันเป็นของเพิ่นไม่ใช่ของฉัน ก็เลยเนี่ย เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นนะ เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น เพิ่นปลูกอันหอมแบงใส่กระถาง น้อยๆ มันก็งามอยู่แต่ว่า พื้นที่มัน มันหน่อยเนาะ มันก็สิ บ่มีดินกินมันก็สิยุบแล้วเพราะว่าหอมนี่มันต้องใส่ ใส่กระถางใหญ่เด้พี่น้อง ยายแก้วเคยปลูกที่ใส่กระถางใหญ่แต่เพิ่น เพิ่นเพิ่นใส่กระถางน้อย เพิ่นปลูกกระเทียมของเพิ่น กำลังขึ้น แต่เพิ่นละเพิ่น เฮา บ่แม่นของเฮาเนาะแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเพิ่นก็ เก็บดอกไม้ ยายแก้วมาท่อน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 กัน เห็นบ่ เก็บดอกไม้มาท่อนกันใส่ข้างเฮือน มาหลักทายของเพิ่น นี่คือต้นอัน ควักด่าง เขาเกี้ยนอันหยังเจ้าแม่กวนอิมบ่หรือหยังล่ะต้นเจ้าแม่กวนอิม ของยายแก้วปลูกไว้ อันนี้ก็ยายแก้วปลูกไว้นี่ หยังเขาเอิ้นหยังอ่ะ เขาเอิ้นหยังเนาะลืมชื่อมัน แก้วปลูกไว้กำลังเพ อันนี้ หวานสี่ทิศที่สั่งซื้อ เกิดอยู่ ที่ที่ยายแก้วสั่งซื้อ เกิดอยู่ ได้ หกกระถางเนาะ อันนี้ก็ ต้นกวนอิมของยายแก้วสีเขียว เอามาแต่บ้าน ไว้แถวใส่เจกัน นี่อันนี้ก็ของยายแก้วหวานขอดซับ หวานขอดซับยายแก้ว เริ่มขอดหลายหลาย <laughs> เริ่มขอดหลายแต่ซับไม่มี <laughs> อันนี้ก็คือหอมเก่า หอมเก่ายายแก้วเห็นบ่ ใส่กระถางใหญ่ยังยังอยู่อัน หอมเก่าเป็นหอมอันนั้น เป็นหอมเลยพี่น้อง เป็นหอมเลยอันนี้ ของยายแก้วใหญ่ไว้ มันหลักทาย นี่ก็หอมปียายแก้วปลูกไว้ ปลูกไว้ทาน กินเนาะ ย่านมันดับ แน่เห็นบ่ ต้นมะกรูดยายแก้วปลูกไว้ ท่วมหัวเลยพี่น้อง นี่คือต้นมะกรูด ตะเกียก่อนยึดใบมะกรูดกินนะมีสามต้นนี่ยายแก้วปลูกไว้ นี่ต้นที่สองปลูกที่ที่กันเนาะ ส่วนต้นที่สาม ต้นที่สาม แป๊บเดียว แป๊บเดียวบ่อึดกินละใบมะกรูด ก็สิประมาณ ปีหนึ่งหรือสองปีนี่แหละเพราะว่า ยายแก้วมันอยู่ใหม่ๆ ซื้อมาปลูกอันนี้บักพริกยายแก้ว พริกยายแก้ว ไม่ได้ใส่ใจ หมากเต็ม ไม่ได้มาดูแลแล้ว สระน้ำ สระป่า มาลักขายของเพิ่น <laughs> มะเขือปีก็ย่อยยำยางอยู่อยู่ต้นมะขามป้อม ถั่วปีเนาะ ปุ่นปลาเห็นบ่ ปุ่นปลาบูดปลากินได้ปุ่นน่ะปลาเข็ง ปลาเข็งปลาหมอปลาดุก ปลาช่อน ปลาทับทิม มีเบิด พี่น้อง มันมีแรงอาหาร อันนี้เป็นต้นมะขามป้อมยายแก้วปลูกเป็นหมากเลยพี่น้อง ปลูกข้าวเดียวว่ามัน ปีเดียวใช่ไหม เป็นหมากเสยได้กินเสยนะ หมากถั่ว ถั่วปี ถั่วปียายแก้ว อืม อืมมันก็ปีมั้ง อืมมันก็บอกถั่วปี มะพร้าวก็ไงแล้ว มะพร้าว สี่ปีนี่แหละ สามปีสามปีกว่าว่าปีบ่ปปี ไม่อยู่ปีแล้วว่าให้ปลูกปีสองยังไม่ปลูกเนาะ มะพร้าว ให้ก็ปลูกไว้ ว่าจะเป็นของเพิ่นหมดนี่ล่ะ ปลูกเก้าต้นมันตายต้นหนึ่ง เหลืออยู่แปด เหลืออยู่แปดต้นมะพร้าว พร้าวน้ำหอม น่ะมองยายแก้วปลูกผักก็ไปยายแก้วไว้ปลูก มันเป็นสวนของเพิ่นยายแก้วพูนละไปปลูกหมอกที่ ลูกพูนละมอง มาไปอยู่นำลูก อืมก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอา อืม ยายแก้วบ่อยู่ส้มหมดพี่น้อง มักละมุดก็ส้มเห็นบ่ บักฮุ่งก็เพิ่นก็ฟันทิ่มเบิด อืมมาบักละมุดส้มเลยแล้วก็บ่อยู่ ย่านแต่มันตายอะ เพราะว่าเพิ่นบ่ใส่ใจ หก ย่านจะดับเบิดเลยข่าคือก็ได้ อืม ละมุดกับซ้ำไม่อยากกินมาก เพื่อมันหมักละมุด มันนะ ดกไปซะ นี่ก็ ปลูกหมักถั่วพูแหล่ไว้ เห็นปะ หมักถั่วพูอันเขากำ ดกคือกันหมักถั่วพูแหล่นี่แก้วเห็นปะ น้อยยำยางน้ำต้นบักอันละมุด สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ